สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำขนมปุยฝ้ายกัน เพราะว่าใกล้จะถึงเทศกาลวันตรุษจีนเข้ามาทุกที่ทุกที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขนมปุยฝ้ายนี่คือคู่ควรมากๆเลยนะ และขนมปุยฝ้ายที่จะทำวันนี้นะคะ ขอบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่สูตรของจอยแน่นอนค่ะ เพราะวันนี้นะจะจะเอาสูตรขนมปุยฝ้ายของครูตุ้ม สูตรในตำนานสูตรเนี้ย มาทำนะคะ เพราะว่าเห็นแบบ หลายๆคนทำอ่ะคือแบบเอ้ยสวยดีอะไรอย่างนี้ แล้วก็ส่วนตัวจอยนะไม่เคยทำขนมปุยฝ้ายเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นมือใหม่เลยเนาะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูว่ามือใหม่อย่างจอยเนี่ยทำออกมาแล้วเนี่ยมันจะสวยเหมือนเขาหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะเป็นมือใหม่อย่างจอยก็ ลองดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ และก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปชมคลิปนะ ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จอยด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครกดแล้วนะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะจอยก็จะทำแค่ครึ่งสูตรนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ จะมีเป็นแป้งเค้ก สองร้อยยี่สิบห้า กรัม น้ำตาลทราย สองร้อย กรัม ไข่ไก่ หนึ่งฟอง วันนี้จะใช้เป็นเบอร์ศูนย์นะคะ หรือว่าใครจะใช้เบอร์เล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะ น้ำเย็น สองร้อย กรัม หรือ สองร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ผงฟู หนึ่งช้อนชา น้ำมะนาว หนึ่งช้อนชา เอส พี แปด กรัม กลิ่นมะลิ หนึ่งช้อนชา แล้วก็จะเป็นสีผสมอาหารต่างๆตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ ไข่อันนี้จะออกมาจากตู้เย็นนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำเย็นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอเราตีเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาร่อนแป้งเค้กกับผงฟูใส่ลงไปค่ะ ใครจะร่อน หนึ่งถึงสอง รอบก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลย เราก็จะร่อนผงฟูลงไปด้วยนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่กลิ่นมะลิลงไปค่ะ ถ้าใครไม่มีเนี่ยจะใช้เป็นกลิ่นอื่นๆก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีแป้งกันนะ เราก็จะเอา เอส พี อะค่ะ ป้ายไปตรงนี้เลยที่ตีของเรา เราจะตีด้วยความเร็วต่ำหนึ่งนาทีนะคะ พอตีจนครบหนึ่งนาทีแล้วนะคะ ให้เราใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ตีด้วยความเร็วสูงอีกสิบนาทีค่ะ ตอนนี้นะคะจอยก็ตีครบสิบนาทีแล้วนะจอยก็จะมาเอาพายนะคะ ปัดปาด เออตรงอ่างผสมนิดนึงนะ ต่อไปนะคะ เราก็จะตีด้วยความเร็วต่ำอีกสามนาทีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ตีครบแล้วอีกสามนาทีนะ เนื้อขนมก็จะได้แบบนี้เลย หยกที่ตีขึ้นมาเขาก็จะไหลเป็นแบบใสๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ ชึบ แบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ในระหว่างที่เราเตรียมขนมเพื่อที่จะเอามานึ่งนะคะ เราก็จะมาตั้งน้ำไว้ก่อนเลยนะ วันนี้เนี่ยจอยมีเป็นหม้อนึ่งนะคะ หรือว่าใครมีซึ้งนึ่งเนี่ยก็เอามาใช้ได้เลยเนาะ มันจะได้ทำได้ในปริมาณที่เยอะนะคะ ก็จะใส่น้ำลงไปประมาณนี้เลยนะ แล้วก็จะเอาตะแกรงวางลงไปค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะรอให้น้ำเขาเดือดเลยนะ ในระหว่างที่เรารอน้ำเดือดเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป จัดการตัวขนมกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ จอยเนี่ยจะทำปุยฝ้ายสามสีเลยนะ จะมีสีขาวค่ะ ก็คือเป็นสีแบบว่าของมันเลยเนี่ยแหละ แล้วก็จะเอามาผสม กับสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะคะ เป็นสามสี แล้วก็แบ่งแป้งออกมาค่ะ อันนี้นะคะก็จะใส่เป็นสีแดงก่อนเลย อยากได้สีประมาณไหนก็ใส่ได้เลยนะคะ ตามชอบเลย ก็เอาช้อนคนค่ะ อันนี้จะอยากได้สีชมพูนะ ก็เอาสีแดงผสม อีกชามนึงจะก็จะทำเป็นสีฟ้าค่ะ จะแนะนำว่าให้ค่อยๆใส่สีลงไปนะ จะได้แบบได้สีตามที่เราต้องการ ถ้าพรวดพลาดใส่ไปเลยทีเดียวอย่างเงี้ยค่ะ มันจะอาจจะเข้มไปเนาะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยเนาะ นี่เราก็จะได้สีฟ้ากับสีชมพูแบบพาสเทลพาสเทลโทนแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมพิมพ์ขนมกันเลยค่ะ เราก็จัดการวางเอ่อถ้วยพิมพ์อลูมิเนียมไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้พิมพ์จีบค่ะวางลงไปอีกที ถ้วยจีบนะคะจะใช้เป็นเบอร์สามสองหนึ่งเก้านะ ตอนนี้นะคะจะก็ได้เตรียมพิมพ์ไว้ทั้งหมด ยี่สิบ ถ้วยเลยนะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าสูตรนี้เนี่ยครึ่งสูตรอะมันจะได้กี่ถ้วยเนาะ เดี๋ยวเราเอาขนมมาหยอดกันเลย ก็ถ้วยหนึ่งนะจะจะทำเป็นสองสีนะคะ ก็คือด้านในสีหนึ่งด้านนอกสีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มจากสีฟ้าก่อนเลยค่ะ พอเราเทแป้งลงพิมพ์เสร็จนะคะ ก็ให้เคาะเคาะเขานิดนึงนะ หน้าขนมตรงนี้นะคะ เขาจะได้เรียบๆนะ ถ้าใครทำเป็นสีเดียวนะคะ ก็ให้ใส่เต็มพิมพ์ไปเลยนะ แต่ถ้าใครจะทำสองสีเหมือนจอยเนี่ยก็ให้เหลือพื้นที่ไว้นะคะ ประมาณนี้นิดนึง อ่ะเดี๋ยวจอยขอหยอดสีชมพูก่อนดีกว่าให้เสร็จ สีชมพูแล้วก็จะหยอดไปให้เหมือนสีฟ้าเลยค่ะ เหลือพื้นที่ไว้ให้สีขาวนิดนึงพอเราได้ทำการหยอดสีด้านในแล้วนะคะ ต่อไปเจก็จะมาหยอดสีด้านนอกนะ ก็คือสีขาวนะคะ ก็จะเทลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ช้อนช่วยเกลี่ยเอานะคะ แล้วก็เคาะๆให้หน้าเขาเรียบแบบนี้ เดี๋ยวนี้จะทำให้ดูก่อนอันนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะแต่งหน้าให้ทุกคนดูก่อนสักหนึ่งอันนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไม้อะค่ะ จุ่มกับน้ำมะนาวนะ แบบนี้ แล้วก็เอามากรีดหน้าขนมค่ะ แบบนี้เลย เราก็จะมาวาดลวดลายนะ จะทำเป็นแบบกุหลาบดีกว่าเนาะ กุหลาบสีแดงอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาวนๆ นี่แบบนี้ ถ้ามันมีแบบเป็นเศษแป้งติดนะ แล้วก็เช็ดออกนะคะ แล้วก็จุ่มสีใหม่ แล้วก็ทำด้านต่อไปเลย ทำให้ครบทุกด้านเลยนะคะ ตอนนี้เราได้ดอกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำเป็นใบหน่อย แต่ก็จะเอาไม้จิ้มฟันนะคะ จุ่มกับสีเขียวนะ แล้วก็ทำแบบนี้เลย อันนี้ตัวไม่ไม่ค่อยถนัดเลยอะทุกคน มันอาจจะไม่สวยเนาะ ชึบ ชึบ อ่านี่ทุกคนจะก็จะได้ลายแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าใครเนี่ยจะทำเป็นลายอื่นก็ได้นะ แล้วแต่ แล้วแต่ตัวเองเลยนะคะ ว่าใครแบบอยากจะวาดเป็นรูปอะไรนะ นี่จอยก็วาดเป็นรูปง่ายๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวจอยขอไปแต่งหน้าขนมให้เสร็จก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะจอยก็ได้แต่งหน้าขนมเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่เลยค่ะ คือจอยเป็นมือใหม่อะทุกคนคือแบบได้เท่านี้จริงๆนะคะ <laughs> คือใช้เวลาทำนานมากอะทำตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืด คือตอนนี้ฟ้ามืดแล้วอะ มือแบบว่านั่นแหละทุกคนศิลปะมากจอยก็จะทำเป็นแบบกุหลาบอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ แค่นี้ก็ยังแบบทุลักทุเลมากๆเลยนะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะเอาไปนึ่งกันเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยจอยต้มน้ำไว้ให้เขาเดือดแล้วนะคะ เดือดแบบจัดๆเลยนะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวจอยก็จะทำการลดไฟนะคะ เราก็จะนับหนึ่งถึงสิบนะ แล้วก็ลดไฟ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
แล้วก็ให้ลดไฟนะคะ เป็นไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะ ไม่ต้องอ่อนมากนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขนมนะคะ วางลงไปเลย นึ่งได้กี่ ได้สี่ถ้วยเหรอ ได้สามเองอะเนื่องจากหม้อนึ่งตัวเล็กนะคะ ทุกคน จอยก็นึ่งได้แค่รอบละแค่สามชิ้นเองนะ ก่อนที่เราจะเอาฝาปิดนะคะ ก็คือตอนแรกใช่ปะทุกคนมันจะมีไอน้ำอะค่ะเกาะอยู่ตรงฝาหม้อใช่ปะให้ทุกคนอะเอาผ้าเช็ดก่อนรอบนึง แต่ถ้าเกิดว่าใครมีแบบเป็นซึ้งนึ่งอย่างเงี้ยก็ให้เอาผ้าขาวบางนะคะ หุ้มฝาไว้นะกันไอน้ำหยดใส่ค่ะ แล้วก็จะปิดขนมไว้เลย นึ่งเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวครบ สิบห้า นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็นึ่งครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลย หนึ่ง สอง นี่ค่ะ บานสวยมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆแป๊บหนึ่ง นี่เลย เดี๋ยวเรานะคะก็จะเอาเขาออกมาพักไว้บนตะแกรงนะคะ นี่เลยทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆก่อนนะ โอ้ยนี่ขนาดไม่ค่อยมีศิลปะนะเนี่ย ก็ยังแบบใช้ได้สวยอยู่ เดี๋ยวจอยขอตัวไปทำที่เหลือเนี่ยให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนท้ายเลยค่ะว่าปุยฝ้ายของเราเนี่ยสวยขนาดไหนนะคะ เมื่ออยู่รวมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะจอยก็ได้นึ่งขนมเนี่ยครบทั้ง สิบสอง ถ้วยแล้วนะ เดี๋ยวจอยจะมาแกะออกจากพิมพ์ให้ดูนะคะ เพิ่งเอาออกมาจากเตาอ่ะมันก็จะแบบร้อนมือนิดนึงนะทุกคน ถ้าใครมีถุงมืออ่ะใส่เถอะค่ะ <laughs> คือจอยไม่มีถุงมือไงก็เลยแบบ อ่ะวิธีเอาออกมา โอ้โหร้อนมากกว่าไม่ไหว วิธีเอาออกจากพิมพ์นะคะ เราก็ค่อยๆเอานิ้วโป้งอะค่ะ ดันแบบนี้ อย่างวางถ้วยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบว่าเป็นเนื้อขนมอะติดตรงพิมพ์อะเขาก็จะเอาออกยากนิดนึงนะคะ เราก็ต้องใช้นิ้วค่อยๆดันเขาเข้าไปอย่างงี้ ฟึบฟึบตรงไหนที่ไม่มีเนื้อขนมเกินออกมาจนล้น ล้นพิมพ์อะมันก็จะแกะง่ายเนาะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็คว่ำเลย นี่ <laughs> น้องกิ้งไปไกล นี่ค่ะ สีชมพูสวยมากเลยทุกคน จอยชอบสีชมพูกับสีฟ้ามากๆ นี่ก็ใช้มือดันๆออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็คว่ำเลย สีฟ้าก็สวย สวยทุกสีเลยทุกคน หอมมาก เธอจะบอกว่าขนมเนี้ยจอยทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ หนึ่งชั่วโมงได้แล้วนะทุกคน ขนมยังนุ่มอยู่เลยอะยังไม่แข็งเลยนะ นี่ แต่เราก็แบบพยายามอย่าให้เขาโดนลมอะไม่งั้นน่ะ เนื้อขนมมันอาจจะแบบแห้งได้นะคะ นี่เสร็จแล้วทุกคน ปุยฝ้ายของเรา สวยมากเลย ทำเองชมเอง <laughs> เนื้อนุ่มมากแล้วก็หอมกลิ่นมะลิสุดๆเลยอะ จอยแนะนำนะว่าให้ใช้กลิ่นมะลิจอยว่าจะน่าจะดีกว่านะคะ บางอันก็จะแตกสี่นะ บางอันก็แตกสามนะคะ อันที่เขาแตกสามเนี่ยจอยคิดว่าจอยน่าจะกรีดน้ำมะนาวไม่ดี มันก็เลย เป็นสามอย่างอันนี้นะ นี่ อันไหนกรีดดีหน่อยก็จะสวยๆแบบนี้ เป็นสีแฉก สีม่วง สีม่วงดอกเหลืองก็สวยอยู่นะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูค่ะ ด้านในชมพู ด้านนอกขาว แล้วก็เป็นกุหลาบ ก็เหมือนกุหลาบอยู่นะทุกคน คิดเหมือนจอยไหมอ่ะ <laughs> อันนี้สีฟ้า สีฟ้าดอกแดงสวยอ่ะ จอยชอบสีมากเลยอ่ะ สีมันดูแบบหวานๆดีนะคะ เนื้อนุ่มมาก ก็ครึ่งสูตรนะคะ จอยทำได้ทั้งหมด สิบสอง ถ้วยนะ ใช้ถ้วยเบอร์ สามสองหนึ่งเก้า นะคะ จอยบอกไปแล้วเนาะตอนแรก ก็จะทำได้ สิบสอง ถ้วยเลย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมกันเลยดีกว่าค่ะ เราก็จะเอาชิ้นที่แบบไม่ค่อยสวยเนาะ มาลองดู มาลองชิมกันเลย สีชมพูหวานมากเลยทุกคน นุ่มมากเลยอ่ะ นี่นะทุกคน นี่เนื้อ โอ้ยนุ่มมากๆ เหมือนฟองน้ำเลย มาเดี๋ยวให้ดูด้านในนะคะ อันนี้คือเนื้อด้านในขนมนะทุกคน ดูเนื้อดิ เหมือนฟองน้ำเลยอะ นุ่มนิ่มมากอะทุกคน เดี๋ยวจอยขอลองชิมหน่อยนะ หืม อร่อยทุกคน นุ่ม หอม แล้วก็ความหวานอะคือหวานกำลังดีเลยนะ ไม่ได้หวานมากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอะใส่น้ำตาลมากกว่า มากกว่าสูตรอะ แต่ว่าน่าจะหวานเกินควรนะ น่าจะหวานแบบ หวานไม่อร่อยอะ แต่ว่าเท่านี้โอเคแล้วนะคะ ใส่กลิ่นมะลิคือดีทุกคน แต่ว่าถ้าทำขนมปุยฝ้ายอะใส่เป็นกลิ่นมะลิอะ เข้า ก็สำหรับคลิปนี้นะคะจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ